สวัสดีครับนะครับผมก๊อฟจากสำรวจตะวันออกนะครับวันนี้ ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ แถวแถว เขาไม้แก้วนะครับแล้วก็โป่งสะเก็ดนะ เมื่อคลิปก่อนนี่ผม พาเพื่อนๆไปเที่ยวยังวัด ถ้ำประทุนที่เขาไม้แก้วนะครับนะ วันนี้ก็เลย ยังอยู่ในโซนเดิมนะครับนะโซนเขาไม้แก้วนะครับ ก็มาอยู่กันที่นะครับนี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ทางเข้านะครับนะ ก็คือวัด เขาโป่งสะเก็ดพุฒาจารย์นะครับนะ ตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับนี่นะ ตอนนี้ผมอยู่ตรงจุดบริเวณ ทางเข้านะครับนะ เมื่อกี้ผมมาจากทางนู้นนะครับนั่นทางนู้นนะ วิ่งเข้ามาจากตรงถนนเส้น331นะครับประมาณสัก1 กิโลครึ่งได้นะครับแล้วก็เข้ามาทางจุดนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปทางด้านบนนู้นขึ้นเป็นทางขึ้นไปยัง วัดเขาโป่งสะเก็ดนะครับนะโอเคครับวันนี้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าวัดกันอีกแล้วนะครับนะก็เป็นวัดแนวแบบ ธรรมชาติเนาะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงติดตามกันนะครับวันนี้ที่ วัดเขาโป่งสะเก็ดครับ โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปยัง บนวัดนะ วัดเขาโป่งสะเก็ดนะครับนะพุฒาจารย์นะครับนะ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มายัง วัดแห่งนี้นะครับนะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวัน จันทร์นะครับนะจันทร์ที่13ธันวาคมนะครับนะ อากาศก็ ลมพัดเย็นสบายนะครับวันนี้ แต่รู้สึกว่าจะลมแรงๆนะครับตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณ น่าจะเป็นลานจอดรถนะครับนะตรงจุดนี้นะ แล้วก็ ด้านหน้าจะเป็นทางเข้าวัดหรือยังไงนะ ด้านหน้าเป็นทางเข้าวัดนะครับนะ เดี๋ยวนะครับ เขาคงจะไม่ให้เอารถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปเนาะ คงต้องจอด บริเวณแถวๆนี้เนาะ แล้วก็เดินเข้าไปนะครับนะ เดี๋ยวผมลองขี่ดูบริเวณด้านหน้าก่อนเนาะ อ๋อนี่เป็นทางเข้าครับนะนี่ทางเข้าด้านนี้ คงต้องจอดรถตรงนี้ผมว่านะแล้วก็ เดินขึ้นไปนะครับนะประมาณนั้นนะ โอเคผมจอดรถแถวนี้ก่อน เอาละครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงบริเวณ น่าจะเป็นลานนะครับนะ ลานด้านหน้า ก่อนที่จะ ขึ้นไปยัง วัดนะครับทางขึ้นก็ทางนี้นะ ขึ้นทางนู้นนะครับแล้วก็เดินออกทางนี้นะทางออก นะครับนะก็บรรยากาศรอบๆณจุดนี้นะครับก็เป็น วัดเนี่ยเขาอยู่ตรง คล้ายๆวัดป่านะเพราะว่าเป็นแบบยังไงเป็นป่าเป็นเขานะครับนะ ก็ผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราจะผมจะพาเพื่อนไป เที่ยวชมกันนะครับวันนี้นะ เมื่อกี้นะผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะพอดีเห็นรถนะครับเขาวิ่งเข้าไปได้นะ มีรถสองคันวิ่งเข้าไป ก็แสดงว่าเขาน่าจะให้รถเข้าไปได้นะผมว่านะ ผมก็ไม่เคยมาแล้วก็ ตรงบริเวณจุดนี้ก็ไม่มี ใครให้ถามด้วยนะครับว่า เขาให้เอารถ ขี่เข้าไปได้ไหมนะ ก็น่าจะเข้าได้นะผมว่านะ โอเคเดี๋ยวผมจะ ลองขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้วกันเนาะ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ขี่รถเข้าไปในบริเวณของ ด้านในวัดนะ ก็น่าจะ เข้าได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวจะลองขี่เข้าไปนะครับนะ เดี๋ยวนะฮะมีรถสวนมาอยู่นะ บรรยากาศของวัดนี่แบบว่า คล้ายๆวัดป่านะเพราะว่าดูแบบ ร่มรื่นนะครับนะมีต้นไม้นานาพันธุ์เลยนะ ผมจะลอง ขับรถเข้าไปดูขี่รถเข้าไปดูเนาะ ไปจอดด้านในดีกว่านะครับนะ อ๋อนี่ บริเวณวัดทางเข้านี่ทำให้ผมนึกถึง ที่เขาคิชกูฏนะเพราะว่ามันดูแบบ ครึมๆนะมีต้นไม้มากมายเลยนะ อันนี้เขามีบอกว่าอะไรเนี่ย ทางขึ้นเขาเจดีย์พระนอนนะครับนะ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดของ บริเวณด้านในของวัดนะซึ่งเดี๋ยวเขาจะเข้าไปถึงด้านในหรือเปล่าเนี่ยนะ อันนี้เขามีป้ายบอกว่าอะไรเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ขึ้นได้เฉพาะรถรับส่งของโรงทานพิการคนท้องรถรอเจิมอ๋อ สงสัยคงต้อง จอดรถไว้ตรงนี้แล้วมั้งผมว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเดินขึ้นไปดีกว่านะ เพราะว่าป้ายเขาว่า ขึ้นได้เฉพาะรถที่แบบมีอะไรเนี่ย3 อย่างนี่นะ โอเคครับ โอ้ ไป ไป ไปเลย ไป สุนัขต้อนรับครับ เราต้องไปเอารถขึ้นมา เมื่อกี้จะ น่าจะถึง จุดที่ว่ามีพระนอนประมาณนั้นนะ พอดีโอ้โห หมา5 ตัว โอ้โหลงมาต้อนรับเลยนะ แต่มันก็เห่าเฉยๆนะแล้วก็ ผมก็เรียกมัน อย่างเงี้ยมันก็นะเฉยแล้ว แต่ผมว่าผมลงไป ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาดีกว่า นะ น่าจะโอเคกว่าหรือเปล่า นะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ทาง ด้านบนของวัดนะครับนะ ซึ่งตรงจุดนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นจุดอะไรยังไงเพราะอาจจะเป็น โรงทานหรือเปล่านะครับนะ เมื่อกี้ผมก็ขึ้นมาทางนี้นะนี่ ขี่ขึ้นมานะขี่ขึ้นมาวิ่งมาจอดตรงนี้ นะครับนะ เดี๋ยวยังไงขึ้นมาแล้วผมก็จะพาเดินชมด้านบนนะ ด้านบนนี่ วันนี้ลมค่อนข้าง แรงนิดๆนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ นะครับด้านบนก็มีน่าจะเป็นโรงทานแล้วก็เป็นจุดทำบุญใช่ไหมฝั่งนี้ เนาะ นี่ด้านนี้เป็นอะไรเนี่ย เหมือนลานปฏิบัติธรรมนะครับนะ ลานปฏิบัติธรรมนั่งพักผ่อนอะไรประมาณนั้น นะครับในจุดนี้เนี่ยเห็นไหม นี่ตรงนี้มี บันได นะครับเนี่ย บันได เดินลงไปขึ้นมา ตรงไหนยังไงกันไม่รู้นะ อ๋อตรงจุดอีกทางที่ผมจะมาเมื่อกี้เนี่ยที่หมามันดักอยู่นะ คือเดินขึ้นมาได้นะครับนะ ครับ อันนี้ก็คือบริเวณของวัด อะไรนะ วัดถ้ำโป่งสะเก็ดนะครับนะนี่ นะบริเวณตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนลานแบบ ลานนั่งพักผ่อน เอาไว้ฟังธรรมหรืออะไรประมาณนั้นนะครับนะ แล้วก็ตรงอาคารตรงด้านหน้านี่มัน ไม่แน่ใจว่า เป็นอะไรยังไงนะ เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูเนาะเดี๋ยวเดิน ชมบริเวณตรงนี้ก่อนเนาะ นะฮะโอเคครับนะผมก็พาเดินชมบริเวณ แถวๆนี้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวมี จุดตรงนู้นนะครับนั่นเห็นเป็น ทางขึ้นบันไดนะครับนะน่าจะมีทางขึ้นไปยัง จุดชมวิวหรือยังไงด้านบนนะครับนะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเขาเพิ่งลงมานะ โอเคครับเดี๋ยว นะตามผมไปอิน กันต่อนะครับนะวันนี้ นี่ไงนะตรงนี้เป็นทางขึ้นเข้าไป นี่พระเจดีย์พระนอนนะครับ พระเจดีย์พระนอนแล้วก็ศาลปู่ชีปะขาวนะครับนะ น่าจะขึ้นทางนี้หรือเปล่า อ๋อนี่ พระนอนอยู่ข้างบนนู่นครับนอนข้างบนนู่น ส่วนอันนี้เป็น ศาลปู่ชีปะขาวนะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมเดิน พาชมกันตรงจุดนี้ดีกว่าเนาะ โอเคครับ โอเคครับนั่นเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปยังจุดด้านบนนะครับนะ ก็เห็นว่าสองฝั่งจะมี อะไรล่ะ คล้ายๆเป็น ผ้าสีๆนะครับนะผูกอยู่เต็ม บริเวณสองข้างทางเลยนะครับนะ แล้วก็จะมีไก่นะไก่แจ้นะเต็มเลยนะครับนะ จุดนี้นะครับเป็นทางขึ้นไปยัง อะไรแล้วผมไม่แน่ใจนะครับ ศาล ฤาษีหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะเมื่อกี้อ่านด้านล่างก็จำไม่ได้นะครับนะ ก็จะพาขึ้นไปด้านบนนะครับนะ ก็ บรรยากาศด้านบนนะครับนะนี่ คล้ายๆกับทางขึ้นของไปยังเขาคิชกูฏนะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมด้านบนนะ ตอนนี้ผมก็เดินมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะ รู้สึกว่าทางขึ้นเขาจะดู ชันเหมือนกันนะ สูงและชันเหมือนกันนะครับผมนะ โอ้ นี่นะนี่นะ ตามข้างทางก็จะมีนะครับนะอย่างที่พูดไว้นะว่ามี เป็นผ้าสีๆนะครับนะ ผูกไว้นะแล้วก็มี อะไรล่ะเขาเรียกอะไรเหมือน ไม้นะครับนะ แล้วก็มีการเขียน เป็นแบบ ขอพรนะครับ ประมาณนั้นนะที่ไม้นะครับแล้วก็ ติดไว้ตามทางนะ อ๋อนี่ครับนี่ โอเคครับนะผมน่าจะถึงแล้วนะบนนี้นะครับนะ โอเคครับนะ ผมก็จะมา ถึงยังจุดบนสุดด้านบนนะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมจะ ขอกราบไหว้ขอพรอยู่นะครับนะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นเหมือน เป็นเขานะบริเวณเขาก็จะมี รูปปั้นไก่นะครับนะ เป็นจำนวนมากเลยนะครับนะ เป็นไก่แจ้นะครับนะ เยอะแยะไปหมดแล้วก็มีผ้าสีต่างๆนะครับนะ ซึ่งผมจะคงจะไม่เข้าไปด้านในต่อนะเพราะว่า คงจะอยู่บริเวณจุดนี้นะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็เริ่มเย็นนะเย็นเย็นมากแล้วนะครับนะ โอเคครับนะก็เป็นอันว่าณจุดนี้นะครับนะก็เดี๋ยวผมจะ ลงไปด้านล่างนะแล้วก็จะไปยังจุดพระนอนนะครับนะอีกจุดหนึ่งนะของทางวัดเขานะครับนะ ก็แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาเที่ยวยัง วัดถ้ำโป่งสะเก็ดนะครับนะ ก็ขอแนะนำนะครับว่า ทางเข้ามาที่วัดเนี่ยไม่หาไม่ยากนะ ก็จะ มาทางถนนสาย331นะ ปากทางเข้าเขาเนี่ยเขาจะมีวัดโป่งสะเก็ดนะครับนะจะอยู่ตรง ปากทางติดกับถนน331เดี๋ยวแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับนะวิ่งมาประมาณสัก ไม่เกิน 1.5 กิโลเมตรนะครับ ก็จะมาถึง ป้ายทางเข้านะครับนะ เดี๋ยวซ้ายเข้ามาอีกสักหน่อยหนึ่งก็จะมาถึงอย่างบริเวณของวัดถ้ำโป่งสะเก็ดนะครับนะ นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรา ไปยังอีกจุดหนึ่งนะเป็นจุด พระนอนนะครับอยู่ด้านนู้นเนาะ ก็วันนี้ก็ ช่วงเย็นนะผมก็มาเวลาเย็นๆประจำนะครับนะ เดี๋ยวไปยังอีกจุดหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยกลับนะครับนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาตรงจุดด้านล่างนะเพื่อจะขึ้นไปยัง ตรงเรือนของพระนอนนะครับนะ ก็มี ไอ้ด่างมาต้อนรับนะเอ๊ะ นะหมามาต้อนรับผมนะนี่นะ ขึ้นไปไหนไม่รู้นะ โอเคครับเดี๋ยวไปทาง เขาให้ถอดรองเท้าด้วยนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน โอเคครับนะจุดนี้เป็นจุดที่จะพาไปยังจุดพระนอนด้านบนนะครับนะ นี่นะครับ นะก็มีไอ้ด่างตามมาแล้ว ด่าง นี่ไงครับนะจุดนี้เป็นจุดพระนอนด้านบนนะครับนะ โอ้โห นี่เอง นะครับ เป็นพระนอนเขาเรียกพระอะไรนะ พระพุทธโคดมไสยญาติ ประมาณนั้นนะนี่นะครับชื่อเขา นะครับก็ เป็นเหมือน จุด ไหว้พระนะครับแล้วก็มี เหมือน ห้องสำหรับนั่งพักหรือมาทำบุญถวายสังฆทานอะไรประมาณนั้นนะ และนี่จุดนี้เลยนะที่ว่า ผมกล่าวว่าตรงตอนที่ว่าคนขึ้นไปตรง พระปู่ฤาษีนะครับนะก็จะมี เป็นเหมือนไม้ เป็นไม้นะครับเขาตัดเป็นแท่งๆนะครับแล้วก็ มีอะไรแค่เขียนชื่อลงไปนะครับนะแล้วก็แบบว่า อาจจะเอามาห้อยไว้นะครับนะ สำหรับผู้ที่เกิดใน อะไรล่ะ ปีนักษัตรต่างๆนะเนี่ยจะมีนะปี มีปีวัวปีม้าปีอะไรประมาณนั้นนะ ก็คือสำหรับท่านใดที่เกิดปีไหนก็อาจจะต้องซื้อ อะไรทำบุญนะครับนะในทางตรงด้านล่าง ก็ไม่จุดทำบุญอยู่นี้ก็มา เขียนชื่อมาขอพรแล้วก็มาห้อยทางตรงจุดนี้นะฮะหรือว่าบางคนก็จะไปห้อยตรงแถวได้อะไร ทางขึ้นที่ไปตรงพระฤาษีตรงนั้นนะฮะ นะ ก็แต่ก็มีอยู่มากมายนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะเพราะว่า เดี๋ยวผมกะว่าจะ ไปแวะยังจุดไหนอีกสักจุดหนึ่งนะยังไม่แน่ใจนะ แล้วก็สำหรับการพาเพื่อนมาเที่ยวชมอย่าง วัด เขาถ้ำโป่งสะเก็ดนะครับวันนี้ก็เป็นการเรียบร้อยไปด้วยดีนะ เดี๋ยวไว้นะครับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวไว้จะพาเพื่อนไป เที่ยวชมที่ไหนก็เดี๋ยวยังไงเพื่อนโปรดติดตามกันด้วยนะครับนะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ารับชมก็ฝากกดติดตามสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ช่องสำรวจตะวันออกนะครับนะก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับนะ ก็เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อๆไปผมก็จะพาเพื่อนไปเที่ยวไปชมไปสำรวจอย่างพื้นที่ใน ภาคตะวันออกนะครับนะก็เน้นจังหวัดชลบุรีระยองนะเอาแบบใกล้ๆก่อนนะเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับนะก็มีมากมายเนาะ จะเป็นวัดวาอารามหรือว่า ทุกที่นะผมไปทุกที่เนี่ยนะเป็นอ่างเก็บน้ำทะเลอะไรเงี้ยก็จะทยอยพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมนะครับเพราะว่าตอนนี้ สถานการณ์เรื่องเกี่ยวกับโควิดก็ ดีขึ้นนะแล้วก็ทางภาครัฐก็เปิด ให้ทุกๆที่เนี่ย ให้มีการท่องเที่ยวกันแบบปกติแล้วแต่ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมป้องกันตัวเองนะใส่แมสล้างมือนะ การ์ดอย่าตกนะครับประมาณนั้นเนาะ โอเคครับด้วยความปรารถนาดีจากสำรวจตะวันออกครับวันนี้ ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบายครับ ไป เร็วเร็วเดิมครับไอ้ด่างมาต้อนรับครับ นะ ต้อนรับทั้งขามาขาไปเลย ด่าง จ้าก่อน จ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อน อะไรกันอะไรกัน อะไรกันโอ้ อะไรกัน โอ้เที่ยงเหรอเที่ยงเหรอ ฮะ ฮะ